สวัสดีค่ะ ช่องสาวเมืองสิงห์ค่ะ วันนี้สาวเมืองสิงห์พามาทอดกุนเชียงนะคะ ทอดกุนเชียงแต่ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะ ใช้น้ำนะคะ น้ำเปล่า ใส่ลงไปในกระทะให้เดือด แล้วก็เอากุนเชียงมาลงนะคะ แล้วก็ปล่อยไว้ให้แห้งนะคะ แล้วเราก็จะได้กุนเชียงทอดแสนอร่อย ปล่อยให้น้ำแห้งไปเลยนะคะ เดี๋ยวน้ำมันของจากกุนเชียงก็จะออกมา เริ่มหอมแล้ว พอน้ำแห้งก็จะเริ่มหอมแล้วนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ อย่าใช้ไฟแรง หอมมากเลยค่ะตอนนี้ ถ้าเราใช้น้ำมัน กุนเชียงก็มีความมันอยู่แล้วเนาะ ใช้น้ำมันลงไปอีก ก็ยิ่ง <laughs> มันเลี่ยนไปใหญ่นะคะ อันนี้ก็คือเป็นการลดน้ำมันนะคะ ให้น้ำมันในกุนเชียงออกมา เราก็จะค่อยๆนะคะ น้ำมันของเขาก็จะค่อยๆออกมา หอมมากเลยตอนนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กุนเชียงทอดของเรานะคะ น่าทานไหมคะ เสร็จแล้วค่ะ กุนเชียงทอดอร่อยๆนะคะ มาทานกับสาวเมืองสิงห์นะคะ แซ่บนัวครัวเมืองสิงห์ค่ะ ใครยังไม่ได้ทานข้าวมาทานข้าวบ้านสาวเมืองสิงห์ได้เลยนะคะ